สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดบ้านโคกนะคะ ซึ่งเป็นวัดของบ้านของพ่อนะคะ ที่เคยอยู่นะคะตำบลบัวค้อนะคะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ นี่คือบริเวณที่วัดนะคะ ค่ะ ก็ค่อนข้างโล่งนะคะ แต่ก็จะมีกำแพงเป็นสีส้มนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีอาคารการประเรียนนะคะ ด้านนี้นะคะ มีแท็กซี่มาจอดนี่
มันจะเจอรถไหม
ค่ะ นี่ค่ะอาคารการประเรียน ด้านโน้นก็จะเป็นนะคะ เป็นเมรุนะคะสำหรับเผาศพนะคะ ด้านโน้นก็เป็นกุฏินะคะที่ว่าด้านโน้นนะคะเป็นกุฏิอันนี้อาคารการประเรียนกระเป๋าหนูอยู่โน่นนะคะเดินไปเอากระเป๋าให้หนูนะเดินไปคุณผู้ชมคะชมรอบๆนะคะ นานๆมาทีค่ะมาบ้านปู่บ้านย่านะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ค่ะหนูมาวัดนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าธาตุของไอ้ยาฝ่ายนะจ๊ะอยู่หมองใดรู้บ่
ยาไฟธาตุ
จ้ะ ยาฝ่าย
ย้ายหนึ่ง
บ่รู้แต่ยาฝ่ายนะบ่รู้แต่บ่เป็นหยังจ้ะ
เอาไปยังก็ได้จักกัน
เอาหลานเพิ่นเป็นหลานท่านแต่ว่าบ่เคยมาจากเทียแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดวิดีโอสิไปไหว้เพิ่นน่ะนะก็เลยบ่รู้ว่าจังไหนเพื่อรู้นะจ๊ะ
ถามเขานั่นได้ไหมเขานั่นอยู่จักว่า
ใส่ล่ะเพิ่นอยู่ใส่เพิ่นอยู่นี่อยู่บ่เจ้ฮะ
สงกรานต์ที่ก็สงไผสงมันมานี่มันเลย
จ้า
บ่ได้กันนั่นสินะ
จ้าแม่นอยู่แม่นอยู่
ญาติไผญาติมันสินะ
จ้าจ้า
โอ้ยปิดยากพอเดินมาปิดนะประตูแต่ว่านี่ปิดได้นี่เนี่ย
ค่ะ
เอามาใช้น่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือกุฏิวัด
เออมันบ่
กำลังหาไอ้ที่เก็บอัฐิของปู่ย่านะคะ ค่ะ
งาไฟงาไฟ
จ้ะ ยาฝ่ายผู้บัญชานะจ้ะ
อันเราเป็นลูกไผวะเนี่ย
ลูกพ่อใหญ่จันจ้ะ
โอ้
จ้ะ
ยก็บ่เห็น
จ้ะ
กูเนาะก็
ไม่เห็นกันเลยจ้ะ
ก็ยินเนาะ
กำลังหาธาตุของปู่กับย่าน่ะมันก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็จะไปไหว้ ค่ะ ก็เลยแบบถามคนที่รู้ ถ้าจะไปที่บ้านเลยแบบที่บ้านก็แบบเขาไม่สะดวก
พาดนะฝ่ายนี่เส พาดนะพาดมันที่ยังว่าสูงนะมีฝ่ายของนี่นะ มีฝ่ายไม่ใช่ เออมีฝ่ายไม่นี่
จ้า
หลานนักฝ่าย
บ่รู้เป็นบ่จ้า
โอ้ยก็เนี้ยเงา พาดไม่ใช่ฝ่ายยี่หล่ะฮู้บ่
เพิ่นเขียนซื้อไว้บ่จ้า
มันลบเหรอ
แล้วยังฮะ เดี๋ยวหาก่อน ลูกพ่อใหญ่จันจ้า
โอ้แต่ว่าสั้นเต็ม
จ้า จ้าจ้า
ไปพาคนดูบ้างกันน่ะ
กำลังหาเพิ่นก็ว่าอยู่แถวนี้แหละบ่รู้ว่าเพิ่นเขียน จังมา นี่ซื้อพ่อ ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเคยได้มาหดอยู่ไหมพญอ่อนนี่พญลี
เนี่ยแม่
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
พ่อลี แม่บ้าน นนลือชา
บ่รู้ว่าอันนี้ซุ้มเดียวกันล่ะแต่ว่าหังเป็นลูกผู้น้องเพิ่น
พ่อจันทาอ๋อลูกผู้น้องมั้จ้ะ
แม่น เขาได้มาหดอยู่ดิหดพญเขานะ
จ้ะ
ตาตาเสีย อันรู้จักชาติพญอันพ่อตาบ่
มันสิอยู่นี่ละ เพิ่นจะบ่เขียนไว้บ่
หามีเขาไป
ท่านได้ไปว่าจ้ะหนูพอหน่วยพอดีหนูเฮ็ด เราสิย่างบ่ไหวจังซี่นะ เราสิมายากสินะ
แต่ว่าเห็นผู้ใดไปหากันอยู่
อ๋ออันนั้นหลานทางก็
โอ้ยทางสี่แยกสิ
มาบ้านน้องหินนี่แหละจ้า
เอาพ่ออยู่ไหนลูกผู้จันนี่สิ
จ้า
บ่ดีปะดวนทางนี้ล่ะ
ทางนี้แหละเพิ่นว่าทางนี้แหละ
เออทางนี้ล่ะแต่ว่า
เพิ่นคือบ่เขียนไว้ล่ะ
ย่านเพราะว่าแต่สมัยเฒ่ามันบ่ได้เขียนนะ
อืม
บางอันก็ลบไปแล้ว
เพราะว่า
โอ้จ้ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร โอ้ย
เดี๋ยวบ่แม่นมันกลัวน้ำอัน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเสื้อพี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนยื่น
เอาไว้พอแล้ว เดี๋ยวมึงไปอยู่เพราะว่าได้มาสูงขาดใช่ไหม
โอ้ยเนาะ เจ้
แม่น มาสวงทุกปีนี่เพิ่นว่าขาดไปนี้เขาไม่ใช่เขาพะนะ
เออมาให้แน่จ้ะ คุณผู้ชมค่ะ ด้วยเหตุที่ไม่เคยมาเจอเลยว่าอยู่ตรงไหนกำลังหาอยู่นะคะ เจอบอจ้ะ ไม่ได้เขียนไว้เลยเหรอไม่เอารวมกันเหรอไอ้พ่อใหญ่ที่พ่อใหญ่ไอ้นั่นน่ะ
พอตามีพอตาเราของยายเขาแล้วก็พ่อยี่ลี
แท้
มีสามคน
สามคนมาตี
แม่น
อืม
ใครตัวบ่แม่นอยู่รอบหุ่นอยู่รอบอันต้น
แต่อยู่นี่แถวนี้
มัน
ไม่มีใช่ไหม พ่อลี
พอยี่
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
มันบ่แม่น อันมันก็รวบเนาะ ยายเฒ่าคือบ่เอายายเฒ่ามา
มีสามคน
อันบ่นั่นคือบ่เอาถ่ายยาย
เราสิจำได้อยู่แต่
แม่นยายเฒ่ามาส่งน้ำทุกปีดิ
เจ้ เจ้
ขันสั่นเอายายเฒ่า
เออไปเอาเถามาก็ได้เนาะ
เออไปเอายายเฒ่าขี่รถมานำเลย
โอ้
ไหนก่อน
เอาที่ก็ได้ เอาแค่
จ้า
ถามแล้วว่าอยู่ด้านไหนเขาหากันได้หรอก
เนี่ย ความ แถวนี้ล่ะถ้าวันนี้มันแบบว่ามันลง
พระเจ้าเห็นยัง สงสัยอาจจะอยู่ทางนี้ก็ได้นี่
ได้สงย้ายล้าวกับบอกอยู่ว่าขาดคอตาเด้อเนี่ยของผมย้ายเขา
เจ้ เจ้คือบ่เขียนไว้ดีๆสันดิ
ของย้ายไผก็เขียนว่า
เขียนบ่
มันเขียนอยู่นะ
เจ้
สอนไหนเนาะสอน มันคิดว่าเขาอยู่ทางที่ดิ เพราะว่าเขาตายก้อนหมูเนาะคิดว่าทางคนดิ
แม่น แม่น เพิ่นเคยเสียเมืองอยู่ว่าอยู่ทางพุ่น อยู่ทางพุ่นล่ะบ่แม่นหมองที่เขียนว่านั่นติที่ว่านนเลยซาเจ้า
นนนะคะนั่นเฮียนนั่น
เจ้เฮียคนละเฮียน
เฮียนนั่นนี่นะพระยิโสนะ
อ๋อ
อัน พวกแม่พวกหยังพระยิโสนะ
พ่อแม่ ค่ะ
นี่ผู้น้องเพิ่นเนี่ยซุ้มเดียวกันเนี่ย
เจ้
พี่ผู้น้องเออ
ซุ่มเดียวกัน
นี่ผู้พี่
อ๋อผู้พี่
เออผู้พี่
เฮาก็สิของเฮาก็สิหายากแต่
เพราะว่าคนนี้เขาแล้วขายก้อนพวกนี้ก็ย้ายเขา
แม่นอยู่
นี่ต้องแม่นคูณบ่แม่นหรอกแถวนี้เฮ็ดจังไดก็บ่แม่น
แม่น แม่น แม่นเราเคยสิอยู่ว่าทางพุ่นล่ะ
เพราะว่าได้ล่างอยู่ไหมแต่ว่ามันนั่นเป็นบวก
เป็นโบกเด้
เป็นอันเป็นคือกันเนี่ยแต่ว่าห่างกัน มันลบนะ
จ้ะเจ้
แม่นมันสิบ่
มันลบเด้
ตะกี้สมัยตะกี้มันแนวบ่มีคนมาบำบัดนะบ่มาบูรณะให้เขานะ
จ้า โอ้ยเนาะ
แม่น
สรุปว่าหาบ่เจอจะไปบอกให้ย้ายมาเด้เนาะ
ต้องเอาย้ายอันเขามาเลย
โอเคโอเค
อัน
ฮะ
เป็นน้องคือเป็นไอ้
อ๋อ เป็นน้องพ่อใหญ่นาย
เป็น
น้องสาวพ่อใหญ่นาย
โอ้
จ้า
ยังว่า อันว่าลูกพวกผู้จันนี่ แล้วเห็นได้เปลี่ยนเนาะ
เฮานี่หลายแต่
เจ้าคือเปลี่ยนไปแท้ซะนะ เนี่ย
ข่อยก็บ่รู้จักเจ้าคือกัน
โอ้ เอา
สมัยก่อน
อีหลีแต่นะ
เออไก่หมู่
บ่หูจักได้แต่แบบเก่านะบ่เป็นแบบใหม่นะ
ไอ้พูด ก็สมัยน้อยๆเขาก็อยู่นี่เนาะ
จำเอานี่คือจำเอาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กน้อยนะ บ่แม่นว่าเป็น
เจ้าเป็นลูกผู้ใดสุด
เป็นลูกยายหวมนี่แหละเป็นลูกตาหนูเนี่ยเป็นหลานตาหนูพยีหนูนี่เป็นลูกผู้พี่
อายุเท่าไรแล้วตอนนี้
อันนี้46 ปี
อ๋อ46 ปีข่อยเป็นพี่เนาะ
จ้าแต่วันนี้เห็นตะกี้มันมาเป็นแบบสีนี่นะ
สีแดงๆดำๆบ่
เออ
ก็ไปอยู่ในโฮมเนาะก็สีขาวขึ้นเนาะเปลี่ยนไปเนาะ
นี่ข่อยเห็นเจ้าตะกี้ข่อยหูจักอยู่ หูจักแต่ว่าเป็นเด็กน้อยผิวดำ
ดำๆหัวแดงๆเนาะหัวแดงๆเนาะ
แม่น
มาเลี้ยงตะง้อตะกล้วยมาสมัยก่อน
ว่าหูจักตะกูนี่
จากผู้เดียวจากผู้เดียวรู้จักคน
เพราะว่าถ้าเป็นเด็กน้อยเคยเห็น
มีคนมาหูจักดอกไอ้แต่บ่ล่ะมาบ้านโคกน่ะ
แม่
เพิ่นจำหนาบ่ได้บ่ได้เห็นกันบ่โดน
โอ้ยเปลี่ยนไปหลาย
เปลี่ยนไปเนาะจ้า
เพราะว่าตะกี้เรียนน้ำกันเยียคว้าแค่หนังไปม้าเรียนอยู่หันนั่นสันอยู่ถาม
แม่น จ้าจะได้ลูกจักคนแน่
ได้สองคนจ้า
นี่แหละเนาะ
นี่แหละคือมีคนเลี้ยงคนนะคะ
ค่ะ
ที่หาผู้น้อยที่โตชัว
ค่ะ
เอ้ยเจ้าผู้ดีถึงว่าเอาไว้นะ เยอะ
มันบ่ได้ตาแดดซื่อๆตาแดดแต่สีดำเหมือนกัน
เฮ็ดงานใส่
เฮ็ดงานจ้ะตอนนี้ก็อยู่ไอ้นิวซีแลนด์จ้ะนิวซีแลนด์
นั่น
เฮ็ดผมนี่ล่ะตัดผมไปสร้างตัดผม
ข่อยถามอยู่ข่อยแต่ข่อยถามแต่เนาะว่า
ผู้ใดจะเต้
เออเดี๋ยวหา ทำงานพูดกัน ไม่ได้เป็นน้องเขาเสียตัวมาอยู่นี่เออข่อยจำแต่ปีหูแล้วแล้วปิดปากไม่ได้เสีย
เออจ้า จากกันก็โดนเนาะ
โอ้ยถ้าเป็นเด็กน้อยนะ
ก็เป็นน้อยที่ว่าเฒ่าเลย ดีแล้วที่ว่าเห็นกันอีกแค่นึงเนาะ
ยังว่าบ่รู้จักว่าได้ยินว่าอยู่เมียงนอกแต่ว่าบ่รู้จักว่านี่
ค่ะค่ะ
อันก็ได้กลับมา
กลับมาเยี่ยมยายไปจ้ะ มาเยี่ยมยายจ้ะยายก็บ่ค่อยสบายจ้ะ
มาเยี่ยมยาเขา
จ้ะ
กันมาเยี่ยม
จ้ะก็เลยสิแวะมาเยี่ยมยายนำพอดีเห็นช้างวันนี้เลยลงรถซะก่อนไอ้ถ่ายรูปกับช้างเด้วันนี้เลยว่าเออสิแวะมาไหว้สิหาเจอมาเนาะหันบ่เจอเดี๋ยวสิไปเอาขยะเถายะเถามา
เมียเนาะ
เนาะเนาะ
แต่ว่าโหดเนี่ยข่อย
เฮ้ยโหดอยู่เพิ่นว่าเขียนไว้เพิ่นบ่มี
บ่มันเป็นแบบว่ากาปูนคือนะกาปูน
นั่นล่ะ
ตะกี้น่ะเขียนไว้อยู่ว่าคือพอตาคือพอยายตายเสีย
ค่ะ
พอตายนี่เขาตายแต่ก่อนผีตายหนี ตายแต่พอยี่เถาได้ก่อนที่12 ปีนี้เถาตายก็พอยี่เถาตายก็เขาจะมีห่วยแม่เนาะ
โอ้ยเขาก็เป็นเด็กน้อยคือกัน
ได้ฝ่ายนี้
เนาะแม่ ค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆที่ช่วยซอยหาเนาะดีใจที่ได้พอกันเนาะ
ข่อยว่าคิดว่าเจ้า เจ้าผู้ดีก็เก้าหลายเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นคัดเทียบว่านั่นก็ให้ไปเอาย้ายเขามาเอา
เออเดี๋ยวจะไปเอา
ย้ายเขา
ค่ะเนาะ
ยังเขาสิเอาเขาก็
เออไปโชคดี
ค่ะ
นะหมูจ้าหมูมาส่ง
จ้าจ้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขากัน
จ้าจ้าจ้า
เอาเทียบไปหัวแดง
ค่ะโอเคพี่ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเอาป้านะคะ มาหาอัฐิของปู่ย่านะคะ ว่าธาตุหมองไหนเนาะค่ะเนาะหาว่าเจอเพื่อที่ว่าจะมากราบไหว้นั่นแหละนะ โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ